就是我们这样看毛主席也在里边吗？
对对对，应该是在里边吧。
就是都在里边。
你的那什么呢？你的那个手机有你那账号吗？
有。
我看一眼你那账号。护照也带着呢，是吧？
在啊，我是那个油管的。
国内的有吗？您要进入咱们天安门地区，需要在那边做一简单的一个登记。
เขาจะสุ่มตรวจนะ เขาไม่ได้ตรวจทุกคน อย่างเช่นพี่สองคนนี้เขาก็โดนตรวจนะสงสัยเขากลัวผมพูดเรื่องนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นอนุสรณ์สถานของประธานเหมานะครับผมเหมาเจ๋อตงนั่นแหละครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Just Pai Tiew นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:30นะครับผมก็ตามหน้าปกคลิปเลยนะ ผมกำลังจะพาทุกคนเดินทางไป จัตุรัสเทียนอันเหมินกันนะครับผมหลังจากที่ตั้งแต่กลับมาเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยนะ รอบก่อนเนี่ยกะจะไปแล้วแต่ว่าเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าเขาต้องมีการ ทำการบุ๊กทำการจองล่วงหน้านะครับผมก็ไหนๆก็ จะไม่อยู่ประเทศจีน เดือน2เดือนแล้วก็เลยจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่จัตุรัสเทียนอันเหมินสักหน่อยนะ ตอนแรกก็จะพาไปตอนเย็นแต่ว่าเหมือนดูพยากรณ์อากาศฝนจะตกนะครับ ก็เลยมาตอนบ่ายๆก็ได้ ตอนนี้ผมกำลังจะไปต่อรถไฟนะครับผมจากสถานีชีตานไปที่สถานีเทียนอันเหมินนะ ตอนนี้ผมอยู่สถานีชีตานนะครับผมก็คือเป็นสถานีช้อปปิ้งใจกลางกรุงปักกิ่งนะ เดี๋ยวผมจะไปลงสถานีเทียนอันเหมินซีนะ ลงได้2สถานีเลยนะครับ รู้สึกว่าคนเยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเรานั่งไปแค่ป้ายเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรถไฟใต้ดินสายหนึ่งของกรุงปักกิ่ง ตอนเวลาบ่าย 3:30นะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมซัมเมอร์นะ คนก็อาจจะเยอะหน่อย แต่ผมว่าช่วง6 โมง 1 ทุ่มเนี่ยคนน่าจะแน่นกว่านี้เยอะเลยนะครับ
A few moments later.
พอเรามาลงสถานีเทียนอันเหมินซีแล้วเนี่ย ก็เราจะไปจัตุรัสเทียนอันเหมินสแควร์นะครับ อยู่ทางออก B ส่วนอันนี้จงชานพาร์คนะครับผมหรือว่ากงชานกงหยวนเนี่ยก็เป็นสวนสาธารณะนัดบอร์ดที่ผมพาทุกคนไปดูที่ชาวจีนเขาหาคู่กันนะครับ ถ้าเกิดใครจะอยากมาชมก็มาลงที่เทียนอันเหมินซีนะครับผมแล้วก็ทางออก B ก็ไปทางเดียวกับเทียนอันเหมินเลยนะ โอเค ไป พอเรามาถึงที่สถานีในบริเวณเทียนอันเหมินหรือว่า บริเวณพระราชวังต้องห้ามเนี่ยเขาจะมีตำรวจคอยตรวจ ID เยอะมากนะครับผมใครที่มาก็อย่าลืมพกพาสปอร์ตไปด้วยนะครับผมเขาจะตรวจเป็นจุดๆเลย ถ้าเป็นคนจีนเขาก็จะใช้ บัตรประชาชนในการสแกนนะ ส่วนคนต่างชาติแบบเราเนี่ยก็ใช้พาสปอร์ตนะครับ มีตรวจ security อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ เข้มงวดนะครับผมบริเวณเทียนอันเหมิน เดี๋ยวผมขอไปตรวจก่อนนะ เอาจริงๆถ้าเกิดเราเป็นชาวต่างชาติเนี่ยใช้พาสปอร์ตเนี่ยเขาก็ไม่สามารถสแกนบนเครื่องสแกนเขาได้ใช่ไหมตำรวจคนไหนเขาขี้เกียจหน่อยเขาก็จะแบบว่าปล่อยผ่านไปเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเขาแบบว่าเข้มงวดเนี่ยเขาก็จะโทรหาใครบางคนแล้วก็บอกเลขพาสปอร์ตของเราให้ คนที่อยู่ในสายโทรศัพท์เช็คว่าเลขพาสปอร์ตนี้เนี่ย ปกติหรือเปล่าเข้ามาอย่างถูกกฎหมายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ปล่อยมาเลยนะเหมือนเขาขี้เกียจเช็คแล้วอะ ตอนนี้ผมก็ออกมาบริเวณนอกสถานีแล้วนะครับผมข้อดีคือ วันนี้แดดไม่ร้อนเลยครับไม่มีแดดเลยที่ปักกิ่งประมาณช่วงปลายเดือนมิถุนาต้นกรกฎาเนี่ยคือแดดร้อนมากๆคือผมก็ดูพยากรณ์อากาศแล้วแหละเขาก็บอกว่าฝนจะตกตอน4 โมงตอนนี้4 โมงบ่าย 3:30นะครับ นี่ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนที่จะเดินไปเทียนอันเหมินกันนะครับผมถ้าทุกคนเดินออกมาทางออกบีสถานีเทียนอันเหมินซีเนี่ย เราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับผม ฝั่งตรงข้ามที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนั้นก็คือเหรินหมินต้าห้วยถางนะครับผม ถามว่าเหรินหมินต้าห้วยถางคืออะไรเหรินหมินต้าห้วยถางก็คือ มหาศาลาประชาชนนะครับผมคือเป็นอาคารที่ตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของ จัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับผมที่ใช้เป็นที่ประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์ของรัฐบาลจีนนะครับผมเวลา พรรคคอมมิวนิสต์หรือว่ารัฐบาลจีน มีประชุมอะไรสำคัญสำคัญอะไรเงี้ยก็จะมาใช้สถานที่แห่งนี้ประชุมกันนะครับผมแล้วตรงประตูใหญ่ๆตรงนั้นนะครับผมถ้าเดินเข้าไปข้างในเนี่ยเดินเข้าไปประมาณ300 เมตรก็จะเป็นทางเข้าจงชานพาร์คหรือว่าสวนสาธารณะจงชานกงหยวนนะครับผมก็คือมุมนัดบอดมุมหาคู่ของ พ่อแม่ชาวจีนที่ผมพาทุกคนไปดูในคลิปก่อนๆนะลองไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นนะครับผมทางจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับฝั่งนู้น อ๋อเดินอีกประมาณ500 เมตรนะครับ
那边一车地公交站。
อันนี้สำหรับคนที่มี plan จะมาเที่ยวจัตุรัสเทียนอันเหมินที่ปักกิ่งเนี่ย แคปภาพนี้ไปเลยนะครับผม เราต้องใช้โทรศัพท์ในการสแกนในการจองล่วงหน้าอย่างต่ำ1 วันนะครับผมไม่มีภาษาอังกฤษนะ ทุกคนต้องใช้แอปแปลภาษาเอานะครับผมใช้ WeChat mini program ในการสแกนนะครับผม แล้วก็เลือกวันใส่เลขพาสปอร์ตของเราเข้าไปเลยนะครับ OK，好，
谢谢。
不客气。
嗯。
这个你要今天吗？
啊？
今天预约是吧？
对，今天约明天也可以进吗？
哦，明天可以进，今天就是预约不了，只能明天来。
对，明天来。
是明天是吧？
啊
就这儿，
啊，谢谢。
个人预约对。
啊，好的，谢谢。
然后你们明天是升旗下午、上午还是降旗？
我们升旗看看一天可以吗？
就是说，要提前预定这个时间。
คือถ้าใครจะไปเที่ยวเทียนอันเหมินแล้วไม่อยากจะเสียเที่ยวเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมจองไปล่วงหน้ากันนะครับ สามารถสแกน QR Code ที่ผมขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาอังกฤษนะ คงต้องใช้ Google Translate เอานะครับ
当时间预约人较多，请您预约其他时间。好像升旗是满了，
预约太多，
对，
明天不行，
明天满了，
就明天呀，我们就约明天。
对，就是明天满了，就对对，它显示这样，
明天太多了，满了。啊，预约下午的行不行呢？
下午没有东西啊，都是早上
就是
哎，早上，
升旗。
上午也不行啊，
下午也不行。
下午可以，下午可以，然后
哦，下午哦，
降旗也可以，
哦，可以可以，预约下午也可以。
下午是吧？下午可以留到那个降旗的时候，
对对，下午。
对。
แล้วระหว่างที่ผมกำลังช่วยน้าๆเขาอยู่เนี่ยนะครับ สักพักก็มีตำรวจคนหนึ่งเดินเข้ามาหาผมครับ คงเป็นเพราะเห็นผมกำลังถือกล้อง GoPro ถ่ายอยู่มั้งครับ เขาก็มาถามว่าผมมาถ่ายอะไร ผมก็บอกเขาว่าผมมาถ่ายบล็อกท่องเที่ยวครับ แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงเนี่ย ไปดูกันต่อได้เลยครับ
像看毛主席也在里边吗？
对对对，应该就在里边吧。
就是都在里面，包括这个预约都可以进去参观毛主席那个。
就这里。
对对，也可以。
姓名。
你的那什么呢？你的那个手机有你那账号吗？
有，
我看一眼你那账号。护照也带着呢，是吧？
在啊，
啊，
我是那个油管的，
叫他爸爸们的爸爸们的。
国内的有吗？
国内我没有。
คือตอนแรกเนี่ยพี่แกเดินไปแล้วนะครับ แต่สักพักก็เดินกลับมาขอดูบัญชี YouTube ผมอีกครับ
就是那个旅行记录，
旅行记录，对，旅行记录就是，
是吧？有什么旅游那种攻略什么的，这种都有，是吧？到各国，
对对对对对，
中国的有吗？到中国这块儿？
中国有，去长城啊，还有去这个相亲角啊，都有。
中山公园相亲角是吗？
对对，
哦哦，好嘞，您这护照我看一眼来。
护照，好的，可以啊。
สำหรับใครที่มาเที่ยวปักกิ่งแล้วเจอแบบผมเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ คือเป็นเรื่องปกติของที่นี่มากๆครับ ตำรวจเขาก็แค่ทำตามหน้าที่ครับทุกคน
行，然后一会儿如果说您要进入咱们天地区，需要在那边做一简单的一个登记，
好，可以，可以，没问题，没问题，没问题，谢谢。好好，这个โหเข้มมากครับทุกคน手机号码，然后这个同行人，然后同行人就是写写你的名字，对，你们俩是从哪儿来的呢？
好吧？好吧，啊，得嘞。
嗯，上海，
上海是吧？
对的，我们在上海。
哦，上海人，就是来北京待几天了？
你在那个30号就走了。
姓名
哦，30号就走，肉。
写好了，这个姓名写好了怎么弄？
姓名好了，然后也是那个证件号，对。好的，祝你们旅途愉快。好，拜拜，再见。好的，อันนี้ผมจองไว้แล้วนะครับ你好，你约的是下午，这个是去天安门广场吗？是吧？
了。
对。
AC。
ตอนนี้ผมก็เดินทางเข้ามาถึงบริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วนะครับผมอยู่ตรงข้ามนะครับ ฝั่งข้างหลังตรงนี้เขาก็จะเป็นพระราชวังต้องห้ามนะครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้เข้าไปนะถ้าเกิดจะเข้าไปคือต้องทำการจองก่อนนะครับ คือก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของจัตุรัสเทียนอันเหมินเนี่ยเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนนะเมื่อกี้คือเมื่อกี้โดนตรวจ ID พาสปอร์ตเนี่ยประมาณ3รอบได้ครับผมคือ รอบแรกคือก่อนออกมาจากสถานีรถไฟใช่ป่ะรอบ2พอขึ้นมาแล้วก็ที่มีตำรวจมาขอดูแบบ YouTube ถามว่ามาทำอะไรมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รอบที่3คือก่อนเข้ามาประตูเมื่อกี้เลยครับคือเขาก็จะตรวจแบบว่าสแกนกระเป๋าแล้วก็ค้นกระเป๋าทุกซอกทุกมุมเลยนะคือแบบ หยิบออกมาแบบหมดเลยอ่ะทั้งแบบว่ากล้อง หนังสือเอาออกมาดูทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็ถามว่านี่คืออะไรนี่คืออะไรคือตรวจแบบละเอียดมากๆผมจำได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนที่ผมมาเนี่ยไม่ได้ตรวจเข้มเท่านี้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้ตรวจเข้มมากๆนะครับผมคือใครจะมาก็ แนะนำพกของมาน้อยๆแล้วกันหรือว่าของอะไรที่แบบว่า ไม่อยากให้เขาเห็นน่ะก็ไม่ต้องพกมานะครับผมเพราะว่าเขาตรวจเข้มจริงๆครับทุกคน ผมลืมเล่าให้ฟังเลยเมื่อกี้ตอนที่ช่วยคุณป้าเขาลงทะเบียน จองเข้ามาในเทียนอันเหมินเนี่ยตำรวจเขาก็มาถามเลยนะเพราะว่าเขาเห็นผมถือกล้องโกโปรไง เขาก็มาถามว่าถ่ายอะไร ถ่ายไปทำอะไรเหรอเนื้อหาเป็นยังไงเป็นคนชาติอะไรอะไรเงี้ยขอดู YouTube หน่อยผมก็อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ครับผมก็เปิด YouTube ให้เขาดูนะครับผมมีถ่ายที่ประเทศไหนบ้างถ่ายที่จีนไปที่ไหนบ้างโอ้ถามโคตรละเอียดครับแล้วก็ถามอีกว่า มาถ่ายที่เทียนอันเหมินเนี่ยจะถ่ายเนื้อหาประมาณไหนผมก็บอกว่า ก็แค่มาถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆว่าช่วงนี้การท่องเที่ยวที่ปักกิ่งเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะไหมมีอะไรที่ต้องควรเตรียมมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย สงสัยเขากลัวผมพูดเรื่องนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ ทุกคนก็น่าจะทราบนะว่าเทียนอันเหมินเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อปี 1989 นะครับผมเดี๋ยวผมขอไม่พูดมากแล้วกันรอบนี้คือมาให้ดูบรรยากาศแล้วก็ประวัติศาสตร์เฉยๆนะส่วนเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนี่ยก็ให้ทุกคนไป search เอาเองแล้วกันนะครับผม พาทุกคนมาดูบริเวณประตูหน้าเขตพระราชวังต้องห้ามหรือว่ากู้กงแล้วถึงจะพาทุกคนเดินข้ามไปจัตุรัสฝั่งนู้นนะครับผมอันนี้ทุกคนน่าจะ เห็นในทีวีบ่อยแล้วนะที่มีรูปประธานเหมาเจ๋อตุงนะครับผมข้างหลังก็จะเป็นพระราชวังต้องห้ามนะครับผมคนก็เยอะดีนะ แต่ก็อากาศไม่ร้อนก็ยังโอเคนะ ฝนอย่าตกแล้วกันถ้าตกเนี่ยเดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนแล้วค่อยตกแล้วกันนะครับดูบรรยากาศคนก็มาถ่ายรูปกับ บริเวณ หน้าประตูนี้เยอะเลยนะครับผม เขาก็จะมีทหารยืนอยู่เป็นจุดๆเลยนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ที่จีนนะครับก็จะเห็นเด็กๆเนี่ย มาเที่ยวกันเต็มเลยนะช่วงปิดเทอม ใครที่มาเที่ยวจีนช่วงสิงหากรกฎาก็ ทำใจนะเรื่องอากาศกับผู้คนที่จะเยอะเป็นพิเศษนะครับเท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยคนต่างถิ่นมาเยอะมากเลยนะ ฟังจากสำเนียงนะครับผม มาจากทั่วสารทิศจีนเลยนะครับผมเพื่อที่จะมาเนี่ย เทียนอันเหมิน โอเคเดี๋ยวเราต้องมาลอดใต้ดินตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะ ข้ามไปยังฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาบริเวณ จัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วนะครับทุกคน นี่ ดูบรรยากาศนะครับ เมื่อกี้ก็ไปอยู่ตรงฝั่งนั้นมานะโหผมไม่ได้มานานมากอ่ะ น่าจะ7 ปีแล้วนะครับผม รอบก่อนที่มาเนี่ยก็ไม่ได้อินประวัติศาสตร์หรือว่าไม่ได้อะไรมากนะก็แค่มาถ่ายรูปเฉยๆนะครับผมแต่ตั้งแต่มาทำช่องท่องเที่ยวเนี่ยก็จะศึกษาเป็นพิเศษนะก็จะเป็นจัตุรัสขนาดใหญ่นะครับผมตั้งอยู่ทางตอนเหนือของพระราชวังต้องห้ามนะครับผมจุดสำคัญหลักๆของที่นี่เนี่ยก็คือจะมี เสาธงชาตินะครับผมที่อยู่ข้างหน้าของบริเวณจัตุรัสเลยแล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ใจกลางจัตุรัสนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งข้างหลังผมที่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟเมื่อกี้ก็จะเป็นมหาศาลาประชาชนนะครับแล้วทางฝั่งตะวันตกตรงนั้นนะครับผมก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับผมก็คือสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ใครที่อยากจะ รู้จักกรุงปักกิ่งรู้จักประวัติศาสตร์จีนให้มากขึ้นก็ มาได้มาที่นึงก็เที่ยวได้ครบเลยนะทั้งพระราชวังต้องห้ามจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับผมแล้วก็ พิพิธภัณฑ์นะครับแต่วันนี้ผมก็พาทุกคนมาเดินเล่นชมบรรยากาศรอบๆบริเวณจัตุรัสเฉยๆนะไม่ได้พาเข้าพิพิธภัณฑ์หรือว่าพระราชวังต้องห้ามอะไรนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าอีกประมาณ2 เดือนกลับมาที่จีนนะ ที่ทุกคนเห็นเขามานั่งรอกันอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้นั่งพักอะไรนะคือเขามาจับจองที่นะครับรอชม พิธี เอาธงลงนะคือทุกๆวันเขาก็จะมีการทำพิธีเชิญธงขึ้นนะครับผมแล้วประมาณ6 โมงเนี่ยก็จะมีการทำพิธีเชิญธงลงนะซึ่งช่วงเวลานั้นนะคนจะเยอะเป็นพิเศษนะตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นนะประมาณ6 โมงอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะเขาถึงจะเชิญธงลงนะแต่ว่าตอนนี้คนมาแบบว่า <laughs> มานั่งรอจับจองที่ข้างหน้าเต็มเลยครับทุกคน เขาบอกว่าช่วงเช้าตอนที่พิธีเชิญธงขึ้นเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้มากนะ แต่ผมคงอยู่ไม่ถึง ตอนทำพิธีเชิญธงลงนะประมาณอีกสัก ครึ่งชั่วโมงผมก็น่าจะกลับแล้วแหละเพราะว่าผมมีธุระที่มหาวิทยาลัยต่อนะครับผม เขาบอกว่าเสาธงชาติที่จัตุรัสเทียนอันเหมินอันนี้เนี่ยนะครับผมมีความสูงประมาณ 23 เมตรนะครับเดิมทีเนี่ยเสาธงถูกกำหนดให้มีความสูงเท่ากับจัตุรัสเทียนอันเหมินเลยนะซึ่ง เขาบอกว่าคำนวณไว้ประมาณ 30 กว่าเมตรนะแต่ว่ามีข้อจำกัดหลายอย่างก็เลยทำให้เหมาะสมก็จบอยู่ที่ประมาณ 23 เมตรนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญของจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับผมก็คือเป็นอนุสาวรีย์วีรชนนะครับผมคือเขาบอกว่าเป็นเสา โอเบลิสนะครับผมมีความสูงประมาณ 37 เมตรนะครับทุกคนเขาบอกว่าก็สร้างขึ้นเพื่อแบบว่าเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงวีรชนที่พลีชีพในสงครามเมื่อประมาณ ศตวรรษที่ 19-20 อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของศาลามหาประชาชนนะครับผม ที่ผมพูดไปในช่วงต้นคลิปนะครับก็อย่างเช่นการประชุมที่ภาษาจีนเรียกว่าเหลี่ยงฮุ่ยนะครับผมหรือว่าการประชุม2สภาก็คือจะมีสภาที่ปรึกษาทางการเมืองแล้วก็สภานิติบัญญัติของประเทศจีนเนี่ยก็จะมาประชุมที่นี่นะครับผมซึ่งก็จะมีการจัดการประชุมกันทุกปีแล้ว ทุกครั้งที่มีการจัดประชุมสำคัญสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยที่กรุงปักกิ่งก็จะเข้มงวดเป็นพิเศษนะครับผมเข้มงวดกว่า วันนี้หรือว่าที่ตรวจเมื่อกี้อีกนะคือเขาจะตรวจตั้งแต่ใครที่จะเดินทาง จากเมืองอื่นเข้ามากรุงปักกิ่งเนี่ยก็จะตรวจตั้งแต่ต้นทางเลยว่าเดินทางมาทำอะไรตรวจแบบว่ากระเป๋าอะไรทุกอย่างนะครับผมคือความปลอดภัยจะค่อนข้างเข้มงวดมากนะครับผมใครที่มาเที่ยวกรุงปักกิ่งช่วงที่เขามีการประชุมเกี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะ น่าจะเคยเจอกันนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญที่สุดของจัตุรัสเทียนอันเหมินเลยนะครับผมคือเขาเรียกว่าเป็นอนุสรณ์สถานของประธานเหมานะครับผมเหมาเจ๋อตงนั่นแหละครับผมหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเป็นสุสานของประธานเหมาเจ๋อตงนะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่เหมาเจ๋อตงเนี่ย อยู่เป็นที่สุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิตลงนะครับบริเวณภายในเนี่ยก็จะมีร่างของเหมาเจ๋อตงเนี่ยถูกเก็บรักษาไว้ในโลงแก้วเป็นอย่างดีนะครับผม คือเขาก็เปิดให้เข้าชมได้ทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับผมมาถูกวันมากเลยแต่ก็ว่างแค่วันนี้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีนัดกับเพื่อนนะ แล้ววันมะรืนนี้ เช้าตรู่ตี 4 ตี 5ก็ต้องบินออกนอกประเทศจีนแล้วครับผมใครอยากรู้ว่าจะไปประเทศไหนเนี่ยก็ไปติดตามในแฟนเพจ Facebook Just Pai Tiew ก็แค่ไปเที่ยวแล้วก็ TikTok ได้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม จะมีไปประมาณ 2-3 ประเทศนะ ส่วนบริเวณตรงนี้ครับผมก็คือ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจีนนะครับผมหรือภาษาจีนคือโกเจียโปวูกวนนะครับเขาบอกว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2501 นะครับคือภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีให้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์จีน ประวัติการปฏิวัติของประเทศจีนอะไรต่างๆนะครับผมก็ไม่เคยเข้าเหมือนกันนะวางแผนไว้ว่ากลับมาจากทัวร์ต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะมาแวะดูบ้างนะครับผมเพราะว่าเราเรียนอยู่ที่ปักกิ่งอาศัยอยู่ปักกิ่งมาก็หลายปีแต่ว่าไม่เคยเข้าพิพิธภัณฑ์เลยนะตอนนี้ฝนเหมือนเริ่มจะตกแล้วนะครับ ก็คาดว่ากำลังจะกลับมหาวิทยาลัยแล้วนะเราเดินไปดูดีกว่าว่าคนที่มารอ ตอนพิธีเชิญธงลงเนี่ยเยอะหรือยังนะ คือมันอีกตั้ง2 ชั่วโมงนะตอนนี้แค่ 4:45 เอง เดี๋ยวไปถาม ป้ากับคุณลุงคนสองคนนี้ดีกว่า请问一下，你们这个等那个降旗的时候，
可能是吧。
哦，哦，哦，你们6点，对，6点。你们是中国哪个地方呢？
潍坊，
啊，
潍坊的。
潍坊，潍坊是中国哪里呢？
中国的潍坊，山东。
中国山东。哦哦哦哦。
你是哪个？
我是泰国人。
泰国人。
对对
哦，
对。
那你的中文说的很好。
哦，没有没有没有，一点点，所以我就好奇他们做干嘛，所以才随便问一下。
象棋吧。
哦，好，谢谢，祝你们旅途愉快。好的，嗯，好的。ครับ ก็เป็นเหล่านักท่องเที่ยวที่มานั่งรอ เพื่อที่จะรอดูพิธีเชิญธงขึ้นนะครับผม มาจับจองที่นั่งข้างหน้าไว้เลยนะ เขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ หมายความว่าพิธีเชิญธงขึ้นน่ะ เชิญธงลงจะไม่เยอะเท่านะ ตอนเช้านี่ต้องมาตั้งแต่แบบว่าเป็นตี 4ตี 5เลยนะเหมือนจะ整个
在等叫车。
降旗是几点了？
好像是17点40几。
17点。
能查到，能查到。
哦哦哦哦，好好好，
17点还是18点？不知道。
好好，谢谢。ทุกคนครับคือผมสังเกตนะเวลาผมไปพูดภาษาจีนถามทางหรือว่าพูดคุยกับคนจีนเนี่ยถ้าเกิดเราพูดแบบว่าสำเนียงแบบให้เหมือนเจ้าของภาษาหน่อยอ่ะเขาจะไม่ค่อยแบบว่า สนใจหรืออะไรผมรู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่พอเราลองพูดแบบว่าให้เขารู้ว่าเราเป็นคนต่างชาติอ่ะเหมือนพูดแบบสำเนียงไทยซึ่งสำเนียงไทยเนี่ยเป็นสำเนียงเอกลักษณ์อยู่แล้วนะสำเนียงคนไทยพูดภาษาจีนนะครับผมเขาจะดูแบบว่าเอ็นดูเรามากขึ้นนะโอ้เป็นคนต่างชาติเหรอพูดภาษาจีนดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือก็เป็นเรื่องที่ดีนะเหมือนคุณป้าเมื่อกี้ ศาลามหาประชาชนหรือว่าเทียนอันเหมินเนี่ย ก็ จะมีตำรวจเนี่ยเดินมาตรวจ ID อะไรเราแบบเรื่อยๆเลยนะแบบว่า แบบไม่ได้ตั้งตัวเขาจะสุ่มตรวจนะเขาไม่ได้ตรวจทุกคนอย่างเช่นพี่สองคนนี้เขาก็โดนตรวจนะ ลูกใครเนี่ย อ๋อตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับทุกคน คนที่กำลังยืนรออยู่น่าจะรอแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะรอธงขึ้นอยู่นะครับ ไอ้ธงลงนะธงลงไม่ใช่ธงขึ้น โอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับมหาวิทยาลัยแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีนัดทานข้าวเย็นกับเพื่อนไว้ช่วงนี้คือเพื่อนแล้วก็รุ่นน้องเนี่ยเรียนจบกันนะเขาจะรับปริญญาอาทิตย์หน้าซึ่งผมไม่อยู่แล้วไงผมก็เลยบอกว่าช่วงนี้ก็ต้องไปกินข้าวไปเลี้ยงข้าวไปถ่ายรูปรับปริญญากับเพื่อนๆกับรุ่นน้องเยอะหน่อยนะอีเวนต์เยอะนิดนึงนะครับคลิปนี้ก็ถือว่ามาถ่ายบรรยากาศนะครับบริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินให้ทุกคนดูนะครับผมเพราะว่าเข้าใจว่าช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวไทยนะครับก็คือเดินทางมาเที่ยวประเทศจีนค่อนข้างเยอะเลยได้ข่าวว่าคิวทำวีซ่าเนี่ยยาวมากนะ แล้วหนึ่งใน bucket list เนี่ยก็คือกรุงปักกิ่งนะครับผมซึ่งมากรุงปักกิ่งก็แน่นอนว่าต้องมาจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับก็ถือว่ามาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะว่าใครที่จะมาเนี่ยต้องเตรียมตัวมายังไงบ้างนะครับผมควรจะมาเวลาไหนบ้างนะครับเวลาที่คนเยอะที่สุดเนี่ยก็คือเวลาธงขึ้นนะช่วงประมาณ6 โมงเช้าถึง7 โมงนะครับผมแล้วก็ รองลงมาก็คือเวลาธงลงก็คือช่วงหลัง 5:47 นะครับช่วงประมาณช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี้ยคนก็จะไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าอากาศจะร้อนมากๆนะครับผมก็ลองเลือกเวลาดูเอาเองแล้วกันนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่า ถ้าจะมาเนี่ยต้องมาทำการจองไว้นะเดี๋ยวผมขึ้น QR code ไว้ให้สแกนนะทุกคนแคปไปเลยนะขึ้นมาเลยครับ บอกตัวเองแหละผมตัดเอง ส่วนประเทศต่อไปที่ผมจะพาทุกคนไปเนี่ยคือประเทศอะไรเนี่ยก็รอติดตามได้เลยนะครับผมก็น่าจะเป็นทริปการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของผมอีกหนึ่งทริปเหมือนกันนะครับผมครั้งนี้ก็จะไปประมาณ 2-3 ประเทศได้นะก็จะเป็นการลุยเดี่ยวด้วยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะกลับมาทำคลิปแล้วก็มาเรียนที่ประเทศจีนต่อด้วยนะเพราะว่าช่วงที่ผมกลับมาก็น่าที่ปรึกษาก็น่าจะกลับมาแล้วแหละ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ